บรรยากาศก็ดีค่ะ วันนี้เราก็มาทุบมะก่อป่า สวัสดีค่ะ พบกันแล้วนะคะ ช่อง Namfon Khondoi ค่ะ วันนี้ อากาศดีมากๆเลยใช่ไหมคะ ก่อนที่น้องฝนจะมาถึงตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าถนนเนี่ยลื่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็วันนี้นี่บรรยากาศดีดีเลยค่ะ ที่สำคัญก็คือมาถึงปั๊บเนี่ยฝนตกปั๊บเลยนะคะ ไม่รู้ว่าฝนนี่คือตามน้องฝนมาหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ วันนี้น้องฝนก็จะมาเก็บผลไม้ป่านะคะ ไม่บอกก่อนว่ามันเป็นอะไร มาจากคล้ายๆเงาะเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามันมี หนามนะคะ ถ้าเราใช้มือเปล่าจับเนี่ยมันก็จะแทงเราได้ค่ะ วันนี้มากันหลายคนเลยค่ะ ไป อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องทำกระท่อมน้อยๆก่อนนะคะ เพื่อที่หลบฝนได้ค่ะ เดี๋ยวน้องฝนจะไปช่วยพี่ชายทำสร้างกระท่อมน้อยๆตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้คือเราทำไว้เพื่อที่หลบฝนตอนฝนตกหนักๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ฝนเนี่ยยังไม่ตกหนักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ทำไว้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวถ้าฝนตกหนักๆลงมาปุ๊บๆเนี่ย เรารีบทานไม่ได้ค่ะ และที่สำคัญก็คือนี่นะคะ ด้านหลังน้องฝนเนี่ยกอเบ้อเร่อเลยนะคะ ก็คือชาวบ้านเขาก็มาเก็บหาแล้วค่ะ ตรงนี้ที่อื่นเนี่ยยังไม่มีมะก่อป่านะคะ ข้างในเนี่ยมันยังไม่แก่ค่ะ ยังไม่หล่นลงมาจากต้นค่ะ แต่ที่นี่คือออกเร็วกว่าที่อื่น เพราะว่ามันแก่แล้วก็หล่นเต็มพื้นตรงนี้เลย คุณแม่ก็คือมาถึงปุ๊บนี่คือ ไปคนแรกเลยค่ะ ไม่รอแล้วนะคะ คุณแม่กับน้องชายเนี่ยกำลังไปเก็บอยู่เดี๋ยวเราจะช่วยกันเก็บกอไว้ตรงนี้กอใหญ่ๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตีกันนะคะนั่งทุบกันแบบนี้แหละค่ะเขาจะเรียกมะกอป่าหรือว่าภาษาลาหูเนี่ยเขาจะเรียกว่ามะกุศนั่นเองค่ะที่เราจะไปเก็บเกาลัดป่าหรือว่ามะกอกนะคะ เราก็ต้องนี่เลยค่ะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อน อันนี้คือชาวบ้านเขาทุบแล้วก็กองไว้อยู่ตรงนี้ที่น้องฝนอยู่น้องฝนเนี่ยไม่สามารถ เก็บลูกที่ใหม่ๆ แล้วก็มากองไว้ตรงนี้เรายังไม่มีพื้นที่ที่จะนั่งทุบค่ะ เราก็ต้องเอาเก่าอย่างนี้นะคะ ออกจากตรงนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ หลังจากที่เราเคลียร์พื้นที่เสร็จเราจะก่อไฟไว้ตรงนี้ค่ะ เพราะว่า ก่อไฟไว้เนี่ยมาไล่ยุงด้วยอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรานั่งนานๆเนี่ยในป่าแบบนี้นะคะบอกเลยว่ายุงเยอะมาก
เนี่ยถ้ามาในป่านี้ถ้าไม่มีที่นิดเนี่ยเอาไม้ไผ่ไทยนี่แล้วก็เอาถ้าไม่ใช่นี่มาจี้มืออ่ะมันเจ็บ
แล้วทำไมไม่เตียถูมือมาเองล่ะคะ
ว่ามันไม่นาน
เมื่อเช้าเนี่ยบอกให้
ถ้าไม่ใช่ถุงมือก็ได้อยู่ถ้าแช่เนี่ย
เดี๋ยวเราดูว่ามันจะได้ผลไหมเนี่ย เราดูผลงานน้องชายนะคะ ว่ามันจะได้หรือเปล่า วันนี้ฝนตกปล่อยๆแต่บรรยากาศคือดีมากหมอกจางๆค่ะตรงนี้เนี่ย น้องฝนอยู่ในกระป่าลึกแล้วเป็นจุดที่สูง เต็มไปด้วย กอไผ่อะไรต่างๆอย่างนี้ก็เลยไม่สามารถมองเห็นวิวสวยๆขลาดค่ะ ก่อไฟเสร็จแล้วเดี๋ยวเราช่วยกันทาอุปกรณ์เก็บแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บมากอไว้ตรงนี้เยอะๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะมานั่งทุบมะกอกกันค่ะ โอเคพื้นที่เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะไปเก็บกันเลยนะคะ ไปค่ะ ลุยไปเก็บพร้อมกันกับน้ำฝนนะคะ มาดูวันนี้เนี่ยเราจะได้กี่กิโลกันค่ะ และที่สำคัญก็คือวันนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในย่านลุ่มลบนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นสวนชา ของชาวบ้านเขาค่ะ เสียได้มากเลยต้นมะกอกเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ไม่รู้กี่ปีแล้วน้องฝนเพิ่งมาเห็นปีนี้ ปีแรกครั้งแรกเลยค่ะ ปกติเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยที่น้องฝนไปเก็บก็คือบ้านพี่สาวเนี่ยไกลไกลถนนก็ไม่ดีด้วยค่ะ แต่ว่าบ้านพี่สาวเนี่ยยังไม่ออกนะคะมันยังไม่แก่จ้ะค่ะ ถ้าเกิดมันไม่แก่จ้ะเนี่ยมันก็ไม่หล่นลงมาค่ะ ถ้าเราขึ้นไปเขย่านะคะ มีโอกาสตกลงมานี่คือสูงมากแล้วมาอยู่ในปลายๆอย่างนั้นนะคะที่เห็นอยู่เนี่ย น่าจะมันสูงมากเลยแล้วต้นมันใหญ่ไม่รู้ว่าน้องฝน คือต้นมันใหญ่มากไม่รู้ว่าอายุเนี่ยน่าจะหลายปี 5-6 ปีนี้น่าจะได้แล้วนะคะ ไปค่ะ มะก่ออันนี้นะคะ ไม่ใช่แค่คนค่ะสัตว์ก็ชอบเหมือนกันนะคะ อันนี้เนี่ยในป่าก็คือสัตว์นี่คือมากินหมดเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นจิ้งจกหรือว่าเป็นอะไรค่ะ ไม่เหลือแล้วออกไปหมดแล้วค่ะ ข้างในเนี่ย มันก็จะมีหนามแหลมๆป้องกันตัวเหมือนกันนะคะ มันจะคล้ายๆเป็นลูกเงาะเลยค่ะ แต่ว่าลูกเงาะเนี่ยมันดีหน่อยก็คือ มันไม่มีขนแทงเรานะคะ มันไม่มีหนามแบบเนี้ยมาแทงแต่ว่านี่คือมันมีหนามแล้วเราต้องเอาข้างในมันค่ะ เก็บไปเลยค่ะ อันนี้ใกล้ใกล้จากต้นนะคะ มันมีหลายต้นบางต้นมันก็ยังไม่หล่นบางต้นมันก็หล่นหมดแล้วค่ะ กะละดอยกะละป่าค่ะ ลูกใหญ่ๆสวยๆเลย
ยันมากุสจากวลาเวกาเมลีนอนอจ้าชิมากาชิเลเรสกจ้าเพวิเมตซาเมตซาเลจ้าก็ไม่จ้าเมตวิดาจ้าซาเราโคกุนติคือกูเว
นูติคือล่ะ
เอ้
ติคือล่ะติเคล่ะ
นุติแค
ติเคล่ะพี่เชก็บอกว่า
ค่ะค่ะแบบ
อันนี้ดอกไม้นี่กินได้นะคะ ภาษาลาหูนี่ชื่อเขาเรียกว่า
นุติแค
ยูแบบมาก็แหละ
วัว
วัวหนึ่งคนไม่หนึ่งตัวนะคะเขาบอกว่าวัวหนึ่งตัวค่ะ ชื่อนะคะ
ว่ากูสกว่าชาแค่นี้แม่วัวชิเล พอฟุกุมาลาวิวมีกะแค่จ้าแล้ว ก็บรรยากาศดีนี่
พี่เชก็บอกว่าบรรยากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะทากิให้ดูนะคะ
啊，路鬼家了嘛。
Oˇ, htoˇ iˉ suhˍ kaꞈ nawˬ a ve law tcuh. Ve, maˇ meh sheˍ leh, meh laˇ k'o lehˬ mehˬ jaˇ mehˬ tcuh. Meh laˇ k'o หัวนิดนึง เนี่ย g'a taˇ chu suhˍ.
ผลไม้ป่าค่ะ ภาษาลาหูเขาเรียกว่ากะต้าชูสือนะคะ ภาษาไทยนี่ไม่รู้ค่ะ อันนี้ยังไม่สุกนะคะ
Hpehꞈ maˇ meh sheˍ ve, meh laˇ k'o lehˬ hpehꞈ ve tcuh sehˆ leh hpfuhˇ leh hpfuhˇ leh k'ai laˇ.
ชูเซ่อะไรเพชิดา
Maˇ meh sheˍ tcuh.
อันนี้ยังไม่สุกกินไม่ได้ค่ะ
น้องฝนกับคุณแม่เนี่ยจะทุบแล้วค่ะ ส่วนพี่ชายกับน้องชายก็ไปช่วยกันเก็บมาให้นะคะ เพราะว่าเราต้องทุบไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปหาข้างบนเรื่อยๆ ขึ้นไปค่ะ ตรงนี้นี่ชาวบ้านเขาก็เก็บไปเยอะแล้ว มันไม่ค่อยมีแล้วค่ะ อันนี้ก็เวลาทุบนี่ก็ทุบลำบากหน่อยนิดนึงค่ะ เพราะว่าไม่หนามอ่ะ อีกอย่างหนึ่งคือน้องฝนก็ลืม เมื่อเช้าลืมได้ยังไงไม่รู้ ลืมเอาถุงมือมาเลยค่ะ
Maˇ awˬ lawn k'o,
ว่าเว้ย
Hk'a hk'aw ceh teˇ te ve yoˬ.
ไอ้พวกของกันมาพูดเลย ไปช่วยอะไร บรรยากาศก็ดีค่ะ วันนี้เราก็มาทุบมะกอกป่า แต่ว่ามันไม่ค่อยหล่นเยอะค่ะหล่นนี่หล่นเยอะ แต่ว่าเขาเก็บไปหมดแล้วเราไม่ทานคนของเขาด้วย มันก็ได้เท่านี้ค่ะ แต่ว่าไม่พอเราก็ต้องไปหาขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะมีหลายต้นค่ะ ต้นอันนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็พื้นที่ที่อากาศที่ชื้นหน่อย เย็นๆหน่อยอย่างเนี้ยค่ะ ตามทั่วไปเนี่ยไม่มีแล้วนะคะ หายากแล้วค่ะ
กว่าที่มะกอกป่าจะได้กินนี่ไม่ธรรมดานะ ใครที่ตีไม่เป็นนี่มาเก็บไม่ได้นะ เพราะมาแทงหนามเยอะ
มาแทงหนาม อุ๊ย หนามมันจะแทงมือเราค่ะ <laughs> ไม่ได้เอาถุงมือมาด้วย เมื่อเช้านี้คือลืมมากๆเลยนะคะ
แล้วคนที่ไม่มีฟันนี่ปอกเปลือกก็ไม่ได้นะ
เหมือนพ่อ <laughs> กินไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันแข็งค่ะ เสียดายวันนี้พ่อไม่ได้มาด้วย พ่อไปประชุมค่ะ ก็เลยไม่ได้มา
Faˆ k'o hk'e te k'o caˇ g'a mehˍ.
แต่สับป่านี่มากินได้เลยค่ะ ถ้าเกิดมาแก่จัดแล้วมันนานๆแล้วเนี่ย มันจะอ้าของมาเองนะคะ เราไม่ต้องทุบเลยค่ะ
มะกอกก้อนนี้ก็ตีเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวบุกกันต่อนะคะ นี่ อันนี้ได้อยู่ค่ะ แต่มาได้น้อยไม่พอกินค่ะ
อันนี้เนี่ยเวลาจากที่ทุบเสร็จแล้วเนี่ย ข้างในมันก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ จะเป็นแบบเนี้ยค่ะ อันนี้คือพันธุ์จะเล็กหน่อยนะคะ ปกติเนี่ยมันจะใหญ่กว่านี้ค่ะ และที่สำคัญตอนนี้คือฟ้าฝนไม่ได้ใจเลยค่ะ ฝนตกหนักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหลบฝนกันก่อนค่ะ บอกเลยว่าถนนตรงนี้คือโหดมากเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ บรรยากาศก็สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ มุมแถวนี้ก็คือจะสวยตั้งแต่น้องฝนต้องผ่านตรงนี้ไป แล้วก็เดี๋ยวจะไปอีกภูเขาหนึ่งนะคะ เพื่อไปหามะก่อป่าค่ะ ไปลุยพร้อมกันเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องฝนด้วยนะคะ ว่าจะล้มหรือไม่ล้มนะคะ คือกลัวมากเลย ตอนนี้คือขาก็สั่นไปหมดแล้วค่ะ ถนนนี่คือรถยังลำบากแล้วนะคะ คนเดินก็ลำบากเหมือนกันเลยค่ะ ยิ่งกว่ารถอีกนะคะ มันลื่นมากเลยค่ะ เมื่อกี้น้องฝนเนี่ยไม่ทันถ่ายนะคะ ด้านหลังรถนี่คือตีลังกาเลยนะคะ มันลื่นมาก และที่สำคัญเนี่ยคือบนดอยอ่ะ มันจะไม่มีฝนแล้วอ่ะ เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็ไม่มีฝน มีฝนอย่างนี้ค่ะ เหมือนคล้ายๆเห็ดโคนเลยนั่นแหละนะ เห็ดโคนหรือเปล่า
ที่ไหน
เนี่ย ใช่เห็ดโคนไหม
ไม่ใช่ ใช่
ใช่แล้ว เห็ดโคน ไม่ใช่ที่ไหน ใช่แล้ว มีเห็ดโคนปะ มีเห็ดโคนบาดินโดดหนึ่งสวยมากเลยค่ะเนี่ย โอ้ นี่ไง ตรงๆ ข้างล่างก็มีอีกอันนึง เนี่ยอร่อยนะ เขาบอกว่าน้องฝนเนี่ยหาเห็ดโคนไม่เป็น ทำไมไม่หากลางคืน เพราะดูถนนคือมันเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้กำลังออกใหม่ๆ ข้างล่างเนี่ยมันจะยิ่งหวานอีกค่ะ อู้ไม่ได้ลาบเลยอ่ะพอดีน้องฝนไม่ได้ใช้มีดค่ะ แสดงว่าที่นี่แถวนี้ก็ยังมีเห็ดโคนให้เราเก็บอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เพราะน้องฝนก็ไม่กล้าผ่านแล้ว กลัวมากเลยค่ะ เห็ดโคนก็สวยๆ ไป ตามไปรู้กันต่อว่ามันจะถนนเนี่ยจะเป็นยังไงต่อข้างหน้าค่ะ เราต้องเปลี่ยนเส้นทางแล้วค่ะ เพราะว่าเส้นทางนี้คือมันเป็นแต่ร่องค่ะ ช่วยกันยกแล้วก็นู่นไปเส้นข้างในเส้นข้างในเนี่ย ดีกว่าเส้นข้างล่างหน่อยค่ะ
มาไปมา
好了，这代表这个。他这个，这个将来也得是。
น้องฝนก็มาถึงที่เราจะทำอาหารแล้วค่ะ วันนี้คือเหนื่อยมากเลยค่ะ ที่สำคัญก็คือกล้องของน้องฝนก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ เมื่อกี้เนี่ยตอนที่น้องฝนล้มมอเตอร์ไซค์ไม่ทันระวังค่ะสำคัญก็คือกล้องของน้องฝนก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ เมื่อกี้เนี่ยตอนที่น้องฝนล้มมอเตอร์ไซค์ไม่ทันระวังค่ะ ก็เลยทำให้กล้องของน้องฝนนะคะ ที่มาเป็นกระจกใสๆตรงนั้นค่ะพอดีมันทำให้แตกแล้วก็นี่คือน้องฝนใช้โทรศัพท์แก้ไขปัญหานี้แก้ไขไปก่อนนะคะ อาจจะภาพเนี่ยคือสู้กับกล้องที่น้องฝนถ่ายประจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้พอได้ก่อนนะคะ ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยคือน้องฝนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คือหมู่บ้านน้องฝนเนี่ยแดดออกแจ้งเลยค่ะ ไม่มีฝนเลยพอมาตอนนี้ก็คือฝนหนักเลยค่ะ ยิ่งขึ้นมานี่คือถนนก็ยิ่งลื่นมากลื่นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูอร่อยๆกินก่อนค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นมะกอกที่เราหามาได้วันนี้ค่ะ เราใช้เวลาไปกับหามะกอกก็นานพอสมควรค่ะ ต่อไปน้องฝนก็จะเตรียมวัตถุดิบที่เราจะทำเมนูวันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยทำเป็นเมนูแกงเลยค่ะ แกงใส่น้ำเปล่าๆเนี่ยเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะช่วยกันทุบข้างในตรงนี้ออกก่อนนะคะ
ปรุงรสค่ะ ใส่ผงชูรสค่ะ เกลือค่ะ พริกป่นนิดนึงนะคะ
น้องฝนก็ตั้งกล้องไว้กินข้าวเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้คือฝนตกนะคะ อย่างหนึ่งคือกล้องของน้องฝนก็เสียแล้วก็เวลาตั้งกล้องเนี่ยน้องฝนอาจจะพูดเสียงดังหน่อยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะกินพร้อมกันเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้รีบกินนะคะ ตอนนี้คือฝนเนี่ยสาดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามากินพร้อมกันนะคะว่ารสชาติเนี่ยเป็นยังไงค่ะ วันนี้ก็จะทำเป็นเมนูเนี่ยแกงเลยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำพริกลาหูอร่อยอร่อยค่ะ กินพร้อมกันเลยค่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะ เพราะว่าในกระทะตรงนี้นะคะ มันมีรู ก็ที่น้องฝนตั้งกล้องไว้เนี่ย มันจะเปียกหมดแล้วค่ะ
มะก่อป่า อร่อยครับ มะก่อป่าก็จะนุ่มๆ หน่อย อร่อยมากเลยครับ
กินมะก่อป่าด้วยกันค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นแกงสดๆ เลยค่ะ ตอนนี้คือฝนตกเนี่ยจะเสียงดังหน่อยนิดนึง อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังคามันรั่วหมดเลยค่ะ น้องฝนตั้งกล้องไว้เนี่ย ก็เปียกเหมือนกันค่ะ ก็เลยให้น้องนาราถือกล้องเลยค่ะ กินด้วยกันค่ะ มันมีความหอมอ่ะ แล้วก็นุ่มนะคะ นุ่มแล้วมันจะมันๆ มันเป็นแบบนั้นค่ะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ กินด้วยกันค่ะ
มะก่อป่า อร่อยครับ
กินมะก่อป่าด้วยกันค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นแกงสดๆ เลยค่ะ ตอนนี้คือฝนตกเนี่ยจะเสียงดังหน่อยนิดนึง อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังคามันรั่วหมดเลยค่ะ น้องฝนตั้งกล้องไว้เนี่ย ก็เปียกเหมือนกันค่ะ ก็เลยให้น้องนาราถือกล้องเลยค่ะ กินด้วยกันค่ะ มันมีความหอมอ่ะ แล้วก็นุ่มนะคะ นุ่มแล้วมันจะมันๆ มันเป็นแบบนั้นค่ะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ กินด้วยกันค่ะ ทุกคนกินก็อีกแล้วค่ะ วันนี้เนี่ยก็เป็นบรรยากาศที่เราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ กินข้าวกันใส่ฝนแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ฝนตกหนักมาก ไม่รู้ว่าจะกลับยังไงแล้วนะคะ ดูแล้วเนี่ยน่าจะตกทั้งวันเลยค่ะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้วนะคะ ดูแล้วเนี่ยฝนก็ไม่มีทางหยุดเลยค่ะ ดูแล้วเราต้องตากฝนกลับบ้านแน่ๆเลยค่ะ เมนูนี้ถือว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าจะรกๆนิดนึงนะคะ ยังไม่ค่อยสะดวกแล้วทำกับข้าวกินที่บ้านค่ะ ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปมะกอกค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชมคลิปน้องน้ำฝนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวดอยคนนี้ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆให้น้องน้ำฝนด้วยนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทางกลับบ้านของเราวันนี้ค่ะ ล้มไปแล้วหนึ่งคนนะคะ ดู เปียกไปหมดแล้วค่ะ ดูค่ะ เหมือนคล้ายๆเป็นหนองเลยอะ แล้วเขานิยมไปกินมากเลยนะคะ ภาษาไทยเนี่ย เขาจะเรียกว่าอะไรนะ น้องฝนจำไม่ได้เลยค่ะ เพราะปีที่แล้วเนี่ย
เนี่ย โอ้โห
โอ้โห ตัวนึงนี่คือ โอ้โห เยอะมาก เอ้ย อันนี้มากเลยอะ ตัวใหญ่มากเลยอะ
เฮ้ย
โอ้ มันมีรถด่วนด้วยค่ะ มาจะต่อยค่ะ ได้แล้วนะคะ รอลุ้นค่ะว่าน้องฝนเนี่ยจะหาได้กี่ตัวนะคะ